สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาดามตี๋วีซ่าเพื่อนภาษาฝรั่งเศสค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ <laughs> ค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เรามาเรียนคำศัพท์ ภาษาฝรั่งเศสจากของเล่น กันดีกว่านะคะ นี่ค่ะ พี่ตีได้ของเล่นมานะคะ เอามาเล่นกับหลานค่ะ ก็เห็นว่า น่ารักดีนะคะ แล้วก็ ข้างในนี้นะคะ ภายในบรรจุภัณฑ์นี้นะคะ ก็จะมีแผ่นภาพค่ะ แผ่นภาพแล้วก็จะมี ภาพใหญ่ภาพเล็กนะคะ มันจะมีภาพเป็นภาพ ห้องต่างๆภายในบ้านนะคะ แล้วก็จะมี ส่วนประกอบต่างๆในของ ห้องนั้นๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับ episode นี้นะคะพี่ตีแบ่งเป็น2ตอนนะคะ เพราะว่ามันมีทั้งหมด6รูป 6 ห้อง แล้วก็มีทั้งหมด 48 คำศัพท์ พี่ตีก็เลยแบ่งเป็น2ตอนดีกว่านะคะ เพื่อความ เน้นย้ำค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามา เรียนรู้คำศัพท์ภาษาฝรั่งเศสจากของเล่นเด็กกันค่ะ มาที่ห้องแรกนะคะ ห้องแรกก็คือ La cuisine La cuisine ใช่ไหมค่ะ La cuisine ก็แปลว่า La cuisine ห้องครัวนะคะ มี คำศัพท์อะไรบ้าง มีตัวอย่าง 8 คำนะคะ ก็คือคำแรก Une tasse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  แปลว่าถ้วยชาหรือถ้วยกาแฟนะคะ ต่อไป Un coquetier un coquetier เป็นถ้วยไข่นะคะคือเราเอาไข่ไก่ไว้ข้างบนแล้วก็ไว้ทานเวลา อาหารเช้าค่ะ สิ่งนี้คือ อันนี้เป็นรูป ที่ขูดเนยนะคะเราเรียกว่า une râpe une râpe เคยเห็นไหมคะเราไว้ขูดเนยขูดชีสนะคะขูดชีสที่ขูดชีสค่ะ คำต่อไปนะคะอันนี้ใครนึกออกไหมคะว่าคือ เป็นกระชอนนะคะเราอ่านว่า une passoire une passoire เป็นกระชอนนะคะ เราพวกผักใส่เพื่อเป็นการสะเด็ดน้ำนะคะอันนี้ค่ะ คำนี้คือ เราเรียกว่า un sablier un sablier ก็คือนาฬิกาทรายนะคะ ต่อไป เรียกง่ายๆนะคะตู้เย็นนะคะก็คือ un frigo un frigo หรือถ้าชื่อเต็มก็คือ un réfrigérateur เอาใหม่นะคะชื่อเต็มนะคะ un fri ไม่ใช่ un réfrigérateur ตู้เย็นนะคะหรือ un frigo ค่ะ สิ่งนี้คือ un yaourt un yaourt un yaourt ก็คือโยเกิร์ตค่ะ ต่อไปคำสุดท้ายของในส่วนของ la cuisine นะคะ คือ ผ้าขนหนูนะคะหรือเราเรียกว่า une serviette une serviette ผ้าขนหนูค่ะ สนุกไหมคะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันพี่ติสนุกค่ะ <laughs> ต่อไปนะคะเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะเราไปดูห้องนั่งเล่นกันค่ะ อันนี้คือ ภาพรวมนะคะของห้องนั่งเล่นนะคะห้องนั่งเล่น ค่ะ ภาษาฝรั่งเศสเราอ่านว่า le salon le salon ห้องนั่งเล่นมีอะไรบ้างนะคะเราไปดูกันค่ะ อันแรกนะคะภาพแรก สิ่งนี้ค่ะ เราเรียกกันว่าโซฟาเนาะ ภาษาฝรั่งเศสก็คือ un canapé un canapé เป็นเพศชายนะคะใช้ un ค่ะ ต่อไปค่ะ ช่วงนี้หน้าหนาวแล้วนะคะ ก็เราก็จะใช้สิ่งนี้ค่ะ สิ่งนี้คือเตาผิงนะคะ la cheminée la cheminée la cheminée เตาผิงค่ะ ต่อไปนะคะ la télévision la télévision โทรทัศน์นะคะมีรีโมทด้วยค่ะ อันนี้น่ารักพี่ติชอบรูปนี้ค่ะ ติ้ง ภาพนี้ก็คือ la bibliothèque la bibliothèque ก็แปลว่าห้องสมุดนะคะ ต่อไปค่ะ สิ่งนี้คือ le piano le piano เปียโนค่ะ กรอบรูปนะคะกรอบรูปภาษาฝรั่งเศสก็จะอ่านว่า le tableau le tableau นะคะ กรอบรูปค่ะ ต่อไปนะคะอันนี้น่ารักเชียว เป็นโต๊ะเล็กๆนะคะโต๊ะกาแฟนะคะเราก็จะอ่านว่า la table basse la table basse นะคะแปลว่าโต๊ะกาแฟค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นเก้าอี้นะคะ เก้าอี้นวม นั่งแบบนุ่มๆสบายนะคะ เราก็จะอ่านว่า le fauteuil le fauteuil ค่ะ เก้าอี้นวมนะคะ สวยงามค่ะ เรามาในส่วนของ นะคะ อันนี้ก็คือ la chambre la chambre ก็คือ ห้องนอนนะคะ ห้องนอน la chambre มีอะไรบ้าง เรามาดูกันค่ะ อันนี้ดูออกไหมคะ <laughs> ให้ดูที่กล่องสี่เหลี่ยมๆนั่นนะคะ เรา อ่านว่า les cubes les cubes ก็คือกล่องลูกบาศก์นะคะ ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำไมในห้องนะคะ อันนี้ ก็คือเป็นโต๊ะนะคะ โต๊ะข้างเตียงนะคะ ภาษาฝรั่งเศสก็อ่านว่า la table de chevet นะคะ la table de chevet ค่ะ โต๊ะข้างเตียงค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นที่ใส่ดินสอนะคะ ก็คือ les pots à crayon les pots à crayon ที่ใส่ดินสอค่ะ อันนี้พี่ตีตอนแรกดูไม่ออกนะคะ <laughs> อันนี้มันเป็นภาพต่อนะคะ ภาพต่อจิ๊กซอว์นะคะ เราอ่านว่า le puzzle le puzzle มันเป็นทับศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ puzzle นะคะ ตัวต่อนะคะ เหมือนจิ๊กซอว์ค่ะ ภาพต่อไปนะคะ เป็นรูปปราสาทนะคะ ปราสาทของเล่นนะคะ ภาษาฝรั่งเศสก็จะอ่านว่า le château fort le château fort ค่ะ เป็นของเล่นเด็กค่ะ ภาพต่อไปนะคะ ทุกห้องนอนต้องมีนะคะ เพราะว่าเอาไว้ปลุกตอนเช้า นาฬิกาปลุกนะคะ ก็คือ un réveil un réveil นาฬิกาปลุกค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นตู้นะคะ ตู้เก็บของตู้เสื้อผ้าต่างๆนะคะ ก็จะอ่านว่า une armoire une armoire เป็นตู้นะคะ ตู้ค่ะ ภาพสุดท้ายสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็คือ เป็นรูปเด็กแล้วก็มีเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าค่ะ อ่านว่า les vêtements les vêtements เสื้อผ้าค่ะ ค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็ให้ดูใน3ส่วนนะคะ ก็มี ห้องครัวนะคะ ห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอน เป็น เนื้อหาเกี่ยวกับการ หาคำศัพท์ในของเล่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใน ตอนที่2นะคะ ว่าจะเป็นในส่วนของห้องอะไร ภายในบ้านนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมรับชมคลิปนี้แล้วนะคะ อยากจะให้คำแนะนำอยากจะติชมหรือคอมเมนต์ต่างๆ สามารถคอมเมนต์บอกพี่ตีได้ที่ข้างล่างใต้คลิปนี้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ Merci et à bientôt à la prochaine เช่นเคยค่ะ เราคนไทยต้องไหว้ให้สวยๆนะคะ